เออ แค่ทำท่าแค่เนี้ย เฮ้ย ดูมันทำไมมันดูแบบ มี movement ที่ดีจังเลยอะแค่ทำท่าอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำกับครูจี๊ปนะครับ ในค่ำคืนนี้ ในระหว่างที่ด้านนอกบ้านครูจี๊ปเนี่ยฝนตกพรำๆ ด้านในเราก็มาสร้างบรรยากาศสนุกสนานกันดีกว่าครับ วันนี้ได้รับข้อความนะครับจากหลากหลายท่านบอกว่าให้รีแอคการแสดงวงโปงลางผดุงนารีนะครับของมหาสารคามหน่อยค่ะ โอเคได้ครับ ส่งคลิปมาแล้วเรียบร้อย เปิดมาก็เป็นในช่องของ XMANZstudio อีกแล้วนะครับ มาชมการแสดงวงโปงลางผดุงนารีจังหวัดมหาสารคามแบบหัวโล่งๆกันดีกว่าครับ ไป เปิดฉากออกมาเป็นฉาก <laughs> นึกว่ามีอะไรอยู่ข้างใน โอเค แล้วก็เป็นนางฟ้อนใส่ชุดสีออก เสื้อสีฟ้าอ่อนๆอย่างนี้สวยจัง ห่มสบายเป็นผ้าอะไรนั่น คุณยิบมองไม่ค่อยชัดนะครับ นักร้องเดินออกมาถวายคำนับนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระพันปีหลวง อ้าว
พระองค์ทำเอ่
เปิดเสียงหน่อย
ย ข้าขอนบเด้อแนบน้อม เก้ากะมอมปนมก่อน ข้าบอนลงสามหน
ข้างล่างเป็นรำตีบท
น้อมกำมลโอ้ยลงพื้น พระพันปีหลวง ทรงเสด็จมายังพื้นสารคามละญา
น้องผู้ชายอาจจะเสียังสั่นๆนิดนึงนะครับ
ติย ง ศาลากลางสมาค
หรือเป็นลูกคอ
ม ปฐมทนปฐม
เปิดมาเป็นศาลากลางจังหวัดอ๋อ
ไทย ในวันที่ 15 พฤศจิกายนเดือจือไว้
หรือเป็นลูกคอแกเนาะ เปิดมาเป็นพระราชลัญจกรสก
ในพศ
น่าจะกล่าวถึงพระองค์ท่านเสด็จมามหาสารคามหรืออะไรประมาณนี้
2400 98 เด้อหานีโอ้ยมีใด ดอกเลือนคน ปวงประชานอลื่นล้นขมาใสนอเนื้อเสียน ศีลเวียนนอย่อสูง
บนชุดเนี่ยมีสีฟ้า
คือยุงยังบ่เวียนเทน
มีสีเหลือง แล้วก็มีสีออก ลิ้นจี่ลิ้นจี่แดงๆอ่อน
แก่นทูบทำถวย แว่น
นะ
พระพันปี
ซูมให้ครูจี๊ปหน่อยซูมให้ครูจี๊ปหน่อย
พระนางแม
โอ้ดูสีละมุนดีเนาะ
่
คือ
แพ้คุณปกเด
ครูจี๊ป้ว่า
อคักแท้
การที่เอาคู่สีที่บางครั้งอาจจะไม่ได้ดูเข้ากันมากนักไม่ได้เป็นสีตามแต่เป็นสีเอามาเบรกกันครูจี๊ปว่าโอเคนะ
โอ้ยแล ลำหมดพระคุณ คือเหตุกา
ฟ้า
รบันดาลคุณ
เหลือง และมีเหมือนสี
เป็นทั้งบุญโอ้ยแสนหา
เอามีนักแสดงชายออกมาอีก
เจ้าสารคามขอบังคม ย่อน้ำพระอิงฟ้าย่อน้ำพระอิงฟ้า
ท่านี้สวยจัง เหมือนนกบินเลย
พันปีแก้วโอ้ย
อ๋อ
พาแม่ไทย
ฟ้าเหลืองและชมพูหรือแดงอ่อนๆนะครับ
ใส่ งามงามโอ้
สวยนะ สวยไปอีกแบบ
ยโอ้ยนาโอ
ดีกว่าที่จะฟ้าขาวฟ้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่า
้ยละนาง
โอ้ยยอมใจในผม ยียังไงให้ได้อย่างนั้น แฮชแท็กยียังไงให้ได้อย่างนั้น ฮะเป็นมิวสิคอลเหรอ นักร้องร้องนางรำก็ร้องด้วย เป็นลูกครู่เป็นลูกคู่ลูกคู่
สุริยาแสง แผดเนื้อเจือฝุ่นกันดอนด่วนมา สารคามน้ำทรงเสด็จ
โอ้โห
องค์
เสียงใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งนะนักร้องหญิงเนี่ย โอ้
ผู้บุญพระธรรมา
โทษนะ
พระองค์มารดา
ใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งนะจ๊ะนักร้องหญิง
องค์ ไพรพนาแห่งหนมิยอรยนถ้าดำเนินไป
เออ เออ แค่ทำท่าแค่เนี้ย เฮ้ยดูมันทำไมมันดูแบบ มี movement ที่ดีจังเลยอะแค่ทำท่าอย่างเงี้ย
พระบารมีแผ่ไปในทั่วลาพระทรงเมตตาไพรฟ้าพวกชาวไทย
นักแสดงดูเต็มเวทีดีกระจายแถวออกมาดีลูก
สารคามน้ำละบือสดใส
เลิศ
ประถมเกริกไกรแม่ฟ้าเสด็จจร บรวรพระศกนิกรพันปีเจ้าทวิทรงเนาเสด็จเกล้าพร้อมผู้ทรว่าตะไพถล่มอาคารเรียนสอนบ้านกอกบ้านแดงดอนบ้านเหล่ากังปาวาปีปทุม
เอาว่าเป็นแนวหวานละกันทีมนี้ มีเปลี่ยนฉากเป็นพระราชกรณียกิจเป็
27 มิถุนา2541ถวยราตาตึงเย็นสิระซึ่งขึ้นสวงใน
นพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นพระราชกรณียกิจ
พระราชทานแบบเรียนที่สูญหายพระศกนิกรทั้งหญิงชายน้ำตาไหลอาบนอง
ผู้ชายพอร้อง เพลงนี้ทำได้ดีกว่าช่วงแรกนะครับ
เสียงละแซ่ซอง
ช่วงแรกเหมือนแบบสั่นๆหน่อย
ละแซ่ซองพระพันปีผู้ยิ่งใหญ่เสด็จยาม3 ได้ปราสาทแก้วปริญญา
แต่อันนี้ดูเขาแบบ โอเคละ เสียงก็ดูเป็นแบบ
หยาบหยาบฟ้ามหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ลือไกล
หมอลำดี
มหาสารคามนี้
เออ เออหวานดีนะ
ดำเนินวรเวินละเวินเวินพระเสด็จญาติเดินวรเวินทั่วธานี
สีชุด ทรงผม แล้วก็ดอกไม้ที่ประดับอยู่ข้างบนก็
ยาตราพระทรงศรี
หวานแหววดี
20 เมษายน2524 ปลายหล่อถวายพระพุทธชัยพงษ์มั่นลือโลกอัศจรรย์พระพุทธการ
ฉากระวัง
ธารา วิชัย
มีเปลี่ยนลงเปลี่ยนรูป
บัดนี้สีสุมังคลานมจอมเทวีชนนะนี่เฮานี่นา
ไม่เลื่อนบ่อยจังเลยอ่ะ มีอะไรให้ดูอีก
สาธุก
อ๋อ
ร บรวรไหว้พรม
เปลี่ยนฉาก พอเป็นฉากฟ้าทองอันนี้ดู
ยอพนมสักเคไทยทั้งเทวา
โดดเด่นขึ้น
เชิญมาน้อมเสียรพร้อมอมรินทร์อินทิรา ฝ่ายพระชน
มีอุปกรณ์มาเป็นเหมือน
ให้เจริญนั่นดน
ใบสีเนาะ
ขวบหอยพันหมื่นปีวันชันนาส
ทำไมทีมนี้ดูนักแสดงดูแน่นเต็มเวทีจังเลย มันก็เวทีกรมพละเดียวกันเด็กกันที่ครูจี๊ปเคยรีแอคเนาะ
เด้อท่านเอ๋ย
ทำไมอันนี้นักแสดงดูเยอะจัง
เด้อท่านเอ๋ยทรงพระเจริญ
อยากให้ นักร้องสตรองกว่านี้อีกนิดนึงครับ จะดีมาก คือตอนนี้ดีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าอยากให้แข็งแรงกว่านี้อีกหน่อย นะครับ จะดี มากที่สุดนะครับ เพราะว่าครูจี๊ปว่า พระเอกนางเอกของการประกวดโปงลางเนี่ย ก็คือนักร้อง
ด้วยเก่าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าวงโปงลางผดุงนารี
แอบมี dead air นะแต่โอเค
จังหวัดมหาสารคาม
เอานักร้องมา ถวายความคำนับอะไร อ่ะเร็วลูกรีบขึ้นมา อย่า dead air อย่าทิ้งไว้นาน อุ้ยข้างหลังเปลี่ยนชุดกันอุตลุดแล้วมั้งน่ะ อุ้ยมือกลองเลิศอ่ะ ดูโยกใหญ่เลย อ่ะโอเคโอเค เธอเอานักดนตรีมาหลอกล่อฉันไว้หน่อย โอเค ไม่งั้นฉันรู้สึกมัน dead air เอ้ยยอมใจสีสบาย สีผ้าพันอมพันหน้าอกนะฮะ ดูแบบสดใสสว่างกระจ่างดีจังเลย เอาลูกๆโอเค โอ้ยกระโดดตีฉาบตกใจหมดเลย <laughs> เออ อ๋อยังมีไม่ค่อยพร้อมเนาะอ๋อหรือเป็นเวฟ เป็นเวฟหรือเปล่าฮะหรือตั้งใจเป็นเวฟมาแล้วนางไห โอ้ยล่อนมาเลยเลิศ เออ โอ้โหข้างหลังเป็นสักลายแบบเลิศอ่ะ <laughs> เออกับแก๊บเขาก็ม่วนดีเนาะ วายเออหน้าเขาหล่อดีนะ เออ อันนี้เป็นระดับอายุเท่าไหร่นะครับคุณจิ๊บอยากรู้จัง ดนตรีข้างหลังมันมากเลยอ่ะ <laughs> เออ <laughs> แม่ตากับแก๊บหน้าตาทะเลนดีจังนะครับ โอเคครับสำหรับวงโปงลางผดุงนารีจังหวัดมหาสารคามนะครับครูจี๊ปเพิ่งเห็นว่าอายุ 19 ปี เป็นรุ่นอายุ 19 ปีนะครับเปิดโชว์มาก็ต้องการที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมากับจังหวัดมหาสารคามที่มีความผูกพันกับพระพันปีหลวงนะครับก็ถือว่าทำ story ได้ดีนะครับประทับใจอันดับแรกเลยเนี่ยสีชุดของนางฟ้อนช่างฟ้อนนางรำนะครับสีฟ้าสีเหลืองอ่อนๆแล้วก็สีชมพูหรือแดงอ่อนๆไม่คิดว่าพอมันมาอยู่รวมกันเนี่ยจะดูพอดี การแต่งหน้าทำผมก็เรียบร้อยดีครับยอมใจในการยีผมเลยว่าโอ้โหทำได้อย่างเรียบร้อยมากนะครับการ choreograph นะครับก็มีท่ารำที่ครูจี๊ปติดตาจำได้มันดูพริ้วไหวมากเลยนะครับนอกจากนั้นก็ใช้ท่าฟ้อนพื้นเมืองอีสานมาเรียบเรียงกันการทำแถวก็เน้น balance เน้นความสมดุลนะครับมีการเปลี่ยนฉากพลิกไปพลิกมานะครับถ้าจะให้ครูจี๊ปเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องนักร้องทั้งชายและหญิงนะครับจริงๆแล้วตัวน้องเนี่ยเขามีเนื้อเสียงที่ดีเลยล่ะผู้ชายก็มีเสียงเนอๆซึ่งครูจี๊ปชอบมากส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็เสียงหวานมากๆนะครับแต่อยากจะให้ทั้งสองคนนะครับไปพัฒนาตัวเองให้ strong มากกว่านี้จะดีมากๆเลยครับมาถึงช่วงรอยต่อจากเทิดพระเกียรติไปโชว์วงนะครับครูจี๊ปว่าการ transition เนี่ยหรือว่าการเชื่อมต่อโชว์เนี่ยมันยังมี dead air อยู่เล็กๆนะครับทำให้ครูจี๊ปเหมือนรู้สึกเอ๊ะรอคอยว่าเมื่อไหร่จะออกมาฟ้อนสักทีนะอะไรประมาณนี้ถ้าสามารถกำจัด dead air ไปได้นะครับมีอะไรมาหลอกล่อสายตาหน่อยจะดีมากเลยครับในช่วงโชว์วงนะครับดนตรีสนุกสนานนางรำก็รำได้อย่างเร้าใจครับอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือในเรื่องของความพร้อมเพรียงนะครับหรืออาจจะเป็นการเล่นเวฟถ้าครูจี๊ปเข้าใจผิดก็กราบขออภัยนะครับกับแก๊ปนางไหก็เข้าขากันได้ดีครับน่ารักมากๆเลยนะครับอย่างไรก็ดีขอเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังอาจารย์ผู้ฝึกซ้อมการแสดงของวงโปงลางผดุงนารีจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนนะครับ EP หน้าจะเป็นการแสดงชุดไรโปรดติดตามวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย